ไปรษณีย์ที่โป่งน้ำร้อนจันทบุรีนะคะช้ำใจหนักเลยค่ะเพราะว่าโอนเงินเกือบ 20,000 บาท สั่งซื้อเครื่องยนต์รถปิกอัพนะคะคุณผู้ชมก็สั่งซื้อทางออนไลน์แหละนะแต่สุดท้ายได้กลับมาเป็นเครื่องยนต์ทิพย์ค่ะก็คือได้แค่รูปภาพแทนเครื่องยนต์จริงนะมันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมคะคือหญิงคนนี้นะคะอายุ
ครับ
31 ปีเนี่ยทำงานอยู่ที่บริษัทไปรษณีย์ไทยสาขาอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีเธอมาพร้อมกับเพื่อนค่ะเอาเอกสารการแชทซื้อขายเครื่องยนต์รถปิกอัพมาร้องเรียนกับทางทีมข่าวนะคะ บวกกับมีสลิปการโอนเงิน 17,000 บาทแล้วก็มีภาพโปรไฟล์ Facebook ชื่อว่า ANT อะไหล่เก่าพงพันธ์อะไหล่อนงภูมิสวยนะคะแล้วก็บิลรับเงินนะคะคุณผู้ชมมีภาพการเตรียมขนส่งเครื่องยนต์ปิกอัพแล้วก็คอมเมนต์ต่างๆเกี่ยวกับการซื้ออะไหล่เครื่องยนต์จาก Facebook ที่ว่านี้นะคะคือไม่ใช่เธอคนเดียวค่ะเพราะว่าในคอมเมนต์เป็น10 รายบอกว่าสั่งซื้ออะไหล่รถยนต์แล้วก็โอนเงินให้เรียบร้อยแต่ไม่ได้สินค้าได้รับแค่ภาพเครื่องยนต์แทนเครื่องยนต์จริงๆเท่านั้น นี่นะคะนี่คือสิ่งที่เธอออกมาร้องเรียนกับทางทีมข่าวนะคะเธอเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าเธอเนี่ยไป สั่งซื้อเครื่องยนต์รถปิกอัพรุ่นหนึ่งนะคะกับผู้ใช้ Facebook ชื่อว่าพงพันธ์อะไหล่เพราะว่าเครื่องยนต์รถปิกอัพของเธอมันเสียนะทีนี้ตามข้อมูลเนี่ยอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามไงก็เลยโชว์วิดีโอการทำงานเนี่ยให้ดูคือเจ้าตัวเนี่ยอยู่ที่โป่งน้ำร้อนจันทบุรีใช่ไหมแต่ว่าปลายทางเนี่ยนะคะที่ไปสั่งซื้อเนี่ยอยู่ที่มหาสารคาม ตัวคนขายเนี่ยก็กลัวว่าหญิงคนนี้จะไม่เชื่อไงก็เลยโพสต์โชว์วิธีการทำงานให้ดูเป็นจนเชื่อใจนะเธอบอกว่าค่าสินค้าเนี่ย 16,000 บาทบวกกับค่าขนส่ง 1,000 บาทรวมเป็น 17,000 บาทก็ถามย้ำไปแล้วว่าสั่งไปจะได้ของวันไหนหรอทางคนขายก็บอกว่าได้รับสินค้าจริงแน่ไม่ต้องห่วงเพราะเราเนี่ยมีคนมาซื้อสินค้ากันเยอะเลยนะขอให้มั่นใจนะคะสรุปแล้วเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะได้เครื่องยนต์ในวันที่ 27 มีนาคมนะ ไม่พอสร้างความน่าเชื่อถือด้วยการแพ็คสินค้าเตรียมขนส่งมาให้ดูอีกด้วย แต่ปรากฏว่าพอถึงวันกำหนดรับสินค้าไม่มีของอะไรส่งมาให้เลยค่ะแล้วก็ยังไม่สามารถติดต่อคนใช้ Facebook ที่ชื่อว่าพงพันธ์อะไหล่ได้อีกต่อไป เธอก็เลยแปลกใจไปค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับคนที่ใช้ Facebook นี้ปรากฏว่าไม่มีข้อมูลอะไรเลยเกี่ยวกับการซื้อขายอะไหล่รถหรือว่ามีคอมเมนต์เรื่องนี้ใน Facebook ก็เลยไปหา Facebook ชื่ออื่นที่ขายอะไหล่รถยนต์นะคะที่บริษัทนี้เนี่ยชื่อว่า168ไทยขนส่งเขาออกบิลให้ปรากฏว่ามีข้อมูลว่าคนที่รับบิลจากชื่อ168ไทยขนส่งเนี่ยไปสั่งซื้ออะไหล่รถจาก Facebook หลายชื่อเลยนะคะทั้ง ANT อะไหล่เก่าทั้งพงพันธ์อะไหล่ แจ๊ดอะไหล่รถก็เลยติดต่อไปได้รับแจ้งจาก168ไทยขนส่งว่าบิลที่คนใช้ Facebook ทั้ง3ชื่อเนี่ยที่ขายอะไหล่เนี่ยออกให้เป็นบิลปลอมนะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ168ไทยขนส่งเลยนะคะแล้วเขาก็ไม่สามารถรับผิดชอบอะไรได้นี่แล้วก็ยังเตือนด้วยนะคะว่า168ไทยขนส่งเคยมีคนร้องเรียนมาละแล้วก็เคยแจ้งเตือนกับเรื่องนี้มาแล้วด้วยคุณผู้ชมคือเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะบริษัท168ไทยขนส่งที่เป็นหัวบินเนี่ยนะเล่าให้ฟังว่า มีคนแจ้งเขามาทุกรายถูกหลอกทั้งหมดเลยถูกหลอกหมดเลยนะคุณผู้ชมแล้ว มีการโอนเงินให้คนชื่อสรันกุมพันธ์อนงภูมิสวยแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ไม่ได้ของค่ะ ได้แต่รูปภาพแบบนี้ละส่งมาให้ดูนะโชว์เพื่อความดูน่าเชื่อถือไหม
ว่าส่งมาเรียบร้อยนี่มีการเอาใส่ไว้ในรถขนส่งเสร็จสรรพ
นี่ก็ดูน่าเชื่อถือ
แต่สุดท้ายไม่ได้ของ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดดูว่าเธอคนนี้โดนไป 20,000 เกือบ 20,000 ใช่ไหมแล้วมีอีกเป็น10 รายที่โดนเนี่ย เจ้าตัวเนี่ยคนที่เป็นคนที่ฉ้อโกงเนี่ยจะได้เงินไปเท่าไหร่แล้วล่ะลองคิดดูดินะแต่ว่าก็ยังตามจับกลุ่มตัวไม่ได้คุณผู้ชมรวมมูลค่าความเสียหายน่าจะเป็นล้านๆแล้วล่ะตอนนี้นะคะ